และในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในเกม Plants versus. Zombies Mod Fusion ของจริงอีกหนึ่งครั้งท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยยังมีอีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมที่ผมเนี่ยยังไม่ได้รวมเลยใน patch นี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นตัวนี้ท่านผู้ชม ซึ่งผมขอเรียกน้องว่าเจ้าสาหร่ายร่างซูเปอร์แล้วกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถอ่านชื่อภาษาจีนออกได้ท่านผู้ชม เราเนี่ยจะไปรวมเจ้าตัวนี้กันนั่นเอง สาหร่ายร่างซูเปอร์ โอเค ลุยกันเลย คือผมเนี่ยได้ทำการสร้างห้อง custom มาแล้วท่านผู้ชม คือมา นี่คือห้อง custom ของผมนั่นเอง คือนี่คือซอมบี้ที่ผมเอาเข้ามานะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยโหดขนาดไหนนั่นเองท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยผมเนี่ยจะต้องเอาทานตะวันไปด้วย แล้วก็เอาโล่ไป โล่ไปสักสองแล้วกันนะ แล้วก็เอาเจ้าตัวสาหร่ายไปด้วยท่านผู้ชม เพราะว่ามันจำเป็นไง เอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยฮะ ตัวกระโดดทับ แล้วก็เอาในส่วนของเจ้าสามหัวฮะ คือเจ้าสามหัวเนี่ยก็สำคัญ แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ขาว คือวิธีในการรวมเจ้าสาหร่ายร่างซูเปอร์เนี่ย เราจะต้องมีสี่ตัวนี้ท่านผู้ชม คือมันสำคัญมากๆเลยนะฮะ เอาเป็นว่าที่เหลือเนี่ยผมจะเอาไปตามใจผมแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนั่นเองท่านผู้ชม เริ่มเลย ลุย let's go ก่อนอื่นเนี่ยผมขอรวมเจ้าโล่ทานตะวันไปก่อนแล้วกันนะ คือขี้เกียจวางทานตะวันแล้ว <laughs> วิธีในการรวม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนอื่น ลืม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  ขอลด speed ลงหน่อย ลืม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  วิธีในการรวมเจ้าสาหร่ายร่างซูเปอร์เนี่ยท่านผู้ชม ให้เราเนี่ยเอาสาหร่ายมาลงก่อนนะฮะ แล้วก็เอาเจ้านี่ตัวกระโดดทับเนี่ยมาใส่ เอาเจ้าสามหัวเนี่ยมาใส่ท่านผู้ชม แล้วก็เอาดอกไม้ตัวเนี้ย ดอกไม้ขาวเนี่ยรวมให้เป็นสองร่าง ต้องบอกว่าเป็นร่างสองหัวนั่นเองนี่ พอรวมเป็นร่างสองหัวแล้วก็เอามือเนี่ยจับแล้วก็มาใส่อีกทีหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเจ้าสาหร่ายร่างซูเปอร์แล้วนั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็ copy มาอีกหนึ่งตัว อืม copy มา เอามาเจ้าสาหร่ายร่างซูเปอร์ ตอนนี้เนี่ยเรามีสองตัวแล้ว แล้วก็ อืม มาเลย โล่ทานตะวัน คือจะได้มีบอลลิ่งด้วยไง และในตอนนี้เนี่ยเรามีโล่ทานตะวันสองอันแล้วท่านผู้ชม แล้วก็มีเจ้าสาหร่ายร่างซูเปอร์เนี่ย พอสมควรแล้วนั่นเอง ก่อนอื่นเลยผมเอา เอาอะไรดี <laughs> เอานี้มาแล้วกันนะ เอา Peashooter Peashooter อะ เราร่างนี้ไป Peashooter ร่างระเบิด อืม คือใส่เจ้า Peashooter มาก่อนแล้วกันนะ อืม เอาโล่มา เอาเป็นโล่ทานตะวันไปก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะ คือต้องรีบนิดนึง คือแล้วก็เอาดอกบัวมาใส่ด้วย เพราะว่าจะได้มีโล่อยู่ตรงกลางไง เหมือนว่าข้างล่างเนี่ยจะมีเจ้า อ้อย ระเบิดเลยเหรอ คือแรงมาก หรือว่าผมปรับระดับไปต่ำ เดี๋ยวผมขอเพิ่มระดับขึ้นมาอีกสักหนึ่งระดับ คือผมไม่แน่ใจไงว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันโหดขนาดไหนท่านผู้ชม ผมก็เลยลดระดับลงมาสักนิดหนึ่ง เอาเป็นว่าเราเนี่ยลงลงตัวอื่นๆไปด้วย อืม เอาตัวระเบิดมาใส่ แล้วก็เร่ง speed แล้วกันนะ ไปลองดูลองดู เผื่อว่าจะไหว ประมาณนี้แล้วกัน อืม แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้มาใส่ อ่า ประมาณนี้ คือผมสัมผัสได้ถึงความโหดของเรา แล้วก็ copy มาเจ้าสาหร่ายร่างซูเปอร์ อืม คือตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ wave ที่หนึ่งแล้ว อ่ะ ลงไปก่อน คือโล่ทานตะวัน เดี๋ยวก็เอาอะไรดีเนี่ย อืม เอา เอาวันนี้มาใส่ก่อน เอ้ย <laughs> ผมเริ่มสับสน เริ่มมึนงงแล้วตอนนี้ อืม ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ copy มา คือเจ้าสาหร่ายร่างซูเปอร์ โอ้โห มันโหดอยู่นะจริงๆแล้วมันยิงทีละสามนัดปะ ใช่ มันยิงเป็นสามแถวเหมือนตัวสามหัวเลยท่านผู้ชม คือแล้วยิงแรงมาก ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะไหวท่านผู้ชม แค่คิดนะ แค่คิด แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวผสม ผสมยังไงดีวะเนี่ย อ่ะ อันนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน คือผมจะต้องเอา Peashooter ร่างระเบิดมาให้ได้ก่อนนะ เอ้ย เจ้าตัวนี้มันมา เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบินได้ด้วยเหรอ <laughs> มันบินได้ด้วย เดี๋ยวชิบหายแล้ว คือผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะบินได้ แล้วคือใจ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวกูปรับระดับง่ายนะเนี่ย <laughs> นี่คือระดับง่ายไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ นี่มึงง่ายจริงไหม <laughs> โอ้โห อืม เดี๋ยวนะ คือผมไม่รู้ไง เพราะว่าผมไม่เคยเอาเจ้าซอมบี้ตัวนั้นมาท่านผู้ชมแล้ว <laughs> โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้โห หายไปแถวหนึ่งเลย คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมแย่แล้ว <laughs> ผมแย่แล้ว เพราะว่า เราเนี่ยไม่เคยเอาเจ้าตัวนั้นมาเลย ผมเนี่ยเอามาครั้งแรกท่านผู้ชมไม่คิดว่ามันจะโหดบรรลัยขนาดนี้ โอ้โห คือนี่ระดับสี่นะเนี่ย <laughs> คือแย่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโลโลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละ เดี๋ยว เอาใหม่นะ ไม่จริง <laughs> คือไม่คิดว่าไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยมันจะโหดบรรลัยขนาดนี้ท่านผู้ชม คือผมคิดผิดชิบหายเลย มาท่านผู้ชมและในรอบนี้เนี่ยผมกลับมาแก้มือฮะ เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้เอาตัวเคลียร์ตัวบินมาด้วย รอบนี้เนี่ยผมเอามาแล้ว คือเดี๋ยวรีบสักนิดหนึ่ง ชีวิตจะได้แจ่มใส <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแย่ อืม เอาไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็เอาในส่วนของเจ้าตัวนี้มาลงฮะ เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแนวการเล่นแล้ว ไม่งั้นนี่เดี๋ยวเราแย่แน่ๆท่านผู้ชม คือจะต้องเอาแม่เหล็กมาด้วย แล้วก็เอา เอาเจ้าทานตะวันมาใส่นี่ อืม เอาโล่มาใส่ โล่ เอาโล่มานี่ไว้ตรงนี้ด้วย คือ อืม กินสิ รีบๆกิน <laughs> คือต้องด่วนเลยนะตอนเนี้ย ไม่งั้นนี่เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะไม่รอดได้ท่านผู้ชม คือผมต้องรีบมาก อ่า อันนี้มาใส่ คือใส่ได้ โอ๊ย ลืมลืมลืมเอาแม่เหล็กใส่ก่อน อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ คือข้างล่าง ข้างล่าง อืม อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อันนี้มา แม่เหล็กมาใส่ อันนี้มา โอเค คือต้องรีบมากตอนเนี้ย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะแย่มากๆท่านผู้ชม คือโอเค กินไป กินไป ผลิตเงินมาให้เราเยอะๆเลย คือต้องการเงินด้วยไง เอ้ย อันนี้มาแต่ว่า อ๋อ เราไม่ได้ใช้ เพราะว่าผมจะทำเป็นแตงโมไฟไง เอ้ย เดี๋ยวผม อ๋อ ผมเอาแตงโมมา นึกว่าลืมเอาแตงโมมา เกือบไปแล้ว เฮ้ย มาแล้วนี่ไง แล้วก็แตงโมมา แตงโมไฟ โอเค <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแย่ท่านผู้ชม อืม อันนี้มา copy copy ตัวนี้มาก่อน เพราะว่าตัวในน้ำเนี่ยไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชม คือบนบกเนี่ยสำคัญกว่า คือในน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวนะ น่ากลัวที่บนบกเนี่ยแหละ คือเมื่อกี้เนี่ยผมเจอไปผมแบบว่าเข่าทรุดเลย คือแม่งโหดชิบหายเลย โอเคเอาอันนี้มา อันนี้มาลง คือเมื่อกี้เนี่ยไม่ไม่รู้ไงว่าตัวนั้นมันจะโหดขนาดนี้ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแนวการเล่นนิดหนึ่งท่านผู้ชมต้องเอาจริงขึ้นมาหน่อย คือเราก็ copy ตัวนี้มา คือข้างล่างข้างล่างระเบิดไปก่อน โอเค แล้วก็อันนี้มาลง อันนี้มาใส่ แล้วก็แตงโมแตงโมแตงโมไฟ อืม มาใส่ คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเพียงพอนะในการเอาชีวิตรอดของเราท่านผู้ชม โอเค พอไหมวะ น่าจะพอนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันสองตัวแล้ว ในน้ำเนี่ยตัวสองตัวนี้มันโหดมาก แล้วก็ตอนนี้ขาดแค่ไม่กี่อย่าง อืม อันนี้มาลงด้วย คือเดี๋ยวนะ ตอนนี้เข้าสู่เว็บที่หนึ่งแล้วฮะ คือต้องรีบใจเย็นนะพี่ อันนี้มาใส่ก่อน อืม boost damage ไป โอ้โห คือแบบว่าโล่ผมยังเอาไม่อยู่ <laughs> โล่ก็ยังเอาไม่อยู่ตอนนี้ อะ รีบนิดนึง รีบนิดนึง ตอนนี้ไม่เป็นไร เรายังพอไหวฮะ คือก่อนอื่นเนี่ยผมเอาแตงโมไฟมาใส่ด้วย คือแตงโมแตงโมอะไรเนี่ยใส่ให้หมดฮะ คือระเบิด อืม เคลียร์ได้อยู่ เคลียร์ได้อยู่ เอาในน้ำก่อนแล้วกันนะ ในน้ำนี่ก็สำคัญเหมือนกัน อืม ในน้ำนี้เมื่อกี้เนี่ยมันไถมาถึงเราเนี่ยหลายรอบมาก เฮ้ย อันนี้มา โอเค ใส่ โอ๊ย ใส่ยังไม่ได้ เพราะว่ากระป๋องยังไม่มา โอ้โฮ เกือบไปแล้ว <laughs> ตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะใส่ได้นะ เอาอันนี้มาใส่ แล้วก็อันนี้มาใส่ โอเค คือในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะไหวขึ้นนะ แค่คิดนะว่าจะไหว แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า <laughs> คือเอาโอเค อะ รีบ อืม ไหวไหม ไหวไหม คือระเบิดไปสิ ระเบิดไหม ระเบิด ระเบิด ใจเย็นนะ คือไม่ยิงเหรอ เดี๋ยวชิบหายแล้ว คือเดี๋ยว <laughs> คือกูทำอะไรไม่ได้เลย กูทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยประเด็นหลักเลย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย คือประเด็นหลัก แต่ไอ้ตัวข้างหลังนี่ อืม เอานี้มาไว้ตรงนี้ก่อน อืมๆ โอเค โอเค เดี๋ยว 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 ไปแยกทำไมอะ ตัวฉันอย่าเพิ่งไปแยกสิ คือยิง ยิงได้ไหม มัน มันไม่ยิงตัวบินใช่ไหมเนี่ย ซวยแล้วฮะ คือผมเอามาคิดว่ามันจะบินยิงตัวบินไงท่านผู้ชม แต่ว่ามันกลับไม่ยิงตัวบิน <laughs> เออ ไม่นะ เกียร์ได้ โอ้ หน้าจอแบบสั่นสะเทือนวงการ โอ้โฮ เฮ้ย ผมว่ายังไงเราก็ไม่รอด <laughs> ยังไงเราก็ไม่รอด คือแบบว่าแม่งโหดชิบหายเลย คือผมคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย เอามา ผมคิดว่าตัวแผ่นใหม่เนี่ยมันน่าจะช่วยได้ไง แต่ว่ามัน มันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ <laughs> มันบินผ่านไปแบบหน้าตาเฉยเลย คือผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะไปถึงเวฟที่สี่นะ ใช่ไหม เออ เราน่าจะไปถึงได้สูงสุดเนี่ยเวฟที่สี่ท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดไอ้ตัวนั้นมาอีกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้ว และเหมือนว่าไอ้เจ้าบอสตัวนั้นเนี่ยมันจะมาอีกแล้วท่านผู้ชม ออกไป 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 พังแม่ โอ้โห โอ้โห ทำอะไรไม่ได้ โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ตัวบินที่เหลือข้างหลังเนี่ยแหละ ประเด็นหลัก เอ้ย เอ้ย อย่าบอกนะว่าเรายังมีโอกาส คือผมยังมีโอกาสใช่ไหม <laughs> คือ คือตัวเหลือแค่เนี้ย แต่ไม่แน่ใจว่ายังมีโอกาสชนะด้วยแต่แม่งโหดชิบหายเลย คือถ้ารอบต่อไปเนี่ยผมพลาดนี่คือผมจบเลยนะ เอาจริงๆผมจบเลย คือตอนนี้เนี่ยเงินก็หมดแล้วด้วย ไม่มีเงินแล้วด้วย ทำไงดีวะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเอาทานตะวันมาลงก่อน อ่าตัวนี้กินไปกินไป คือต้องรีบมากๆฮะ ทานตะวันทานตะวัน ช่วยผลิตเงินสักนิดนึง ด่วนๆเลย คือต้องการเงินมากๆ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะไม่รอด คือ wave final ก็คือรอบนี้นั่นเอง ว่าเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่า อืม ไว้ประมาณนี้ รอดไหมเอา ข้างล่าง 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 ระบงระเบิดอะไรใส่ให้หมด โอ้โห เงินไม่มี <laughs> คือระเบิด ระเบิด ระเบิดไป โอเค อันนี้มา อันนี้ได้ไหม อันนี้ อืม อันนี้ไม่ได้ ชิบหายแล้ว อันนี้ซวยของจริง คือไม่ได้ คือใจเย็นๆนะ <laughs> คือระเบิด อืม โอเค ยังได้อยู่ ยังเคลียร์ได้ แต่ไอตัวข้างบนเนี่ยมัน มันเคลียร์ไม่ได้ มันเคลียร์ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน มันไม่ได้แล้ว <laughs> จะเคลียร์ไงวะเนี่ย คือทำไง โอ้โห ไม่รอดแล้วท่านผู้ชม ดูความชิบหายที่ผมทำเอาไว้ <laughs> คือมันออกมาเยอะขนาดนี้ โอ้ my god แล้วจะเคลียร์ยังไงล่ะเนี่ย โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ